มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้จะพามาทำเมนูต้มจับฉ่าย มาเบิ่งทำแบบไหนเนาะค่ะ รสชาติของต้มจับฉ่ายถึงกลมกล่อม มีความหอมความหวานของผัก ไปเบิ่งวัตถุดิบกันเลยค่ะ นี่ค่ะ วัตถุดิบของเฮาก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะมีผักกวางตุ้ง ผักกะหล่ำเนาะค่ะ จะมีหมูกับกระดูกเนาะค่ะ กระดูกเล้งนะคะ หมูสามชั้นกระดูกเล้งกับผักตั้งโอแยกก้านแยกใบไว้เนาะค่ะ ก็จะใส่หัวไชเท้าลงไปนำค่ะ อันนี้วัตถุดิบของเฮาที่เตรียมไว้ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นใบของขึ้นฉ่ายเนาะค่ะ ผักขึ้นฉ่ายหรือตั้งโอนั่นเองค่ะ เอาไว้ใส่ตอนที่เฮาต้มจับฉ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เปื่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาจะเอาโรยหน้าทีหลังค่ะ ค่ะ อันนี้เฮาจะนำหมูสามชั้นค่ะ หมูสามชั้นเป็นหมูเนื้อหมูติดมันค่ะ ใส่ลงไปคั่วก่อนค่ะ ใส่เกลือลงไป เพื่อจะให้หมูเพิ่นบ่จืดจนเกินไป แล้วก็เพื่อให้เพิ่นดึงน้ำมันออกมาจากหมูนะคะ จากหมูสามชั้นกับจากเนื้อติดมันนะคะ จากหมูติดมันนะคะ ให้เพิ่นดึงน้ำมันออกมาค่ะ คั่วเอาน้ำมันเพิ่นเนาะค่ะ เพื่อจะมาผัดกระเทียมให้หอมนะคะ ค่ะ เฮาจะคั่วไปเรื่อยๆ จนหมูของเฮาแตกมันออกมานิดหน่อยค่ะ พี่น้องคะ นี่ค่ะ เฮาก็จะคั่วไปเรื่อยๆ นะคะ นี่ค่ะ หมูเพิ่นก็จะเริ่มมีฟองๆ ค่ะ มีเริ่มแตกมันออกมาแล้วค่ะ เฮาจะคนเพิ่นไปเรื่อยๆ ค่ะ เฮาก็จะเกลี่ยให้ส่วนไหนที่บ่ทันได้เหลืองนะคะ เฮาก็จะกลับหมูลงค่ะ เพื่อจะให้เพิ่นเหลืองทั่วกันนะคะ เพื่อจะให้เพิ่นรีดมันออกค่ะ พี่น้องคะ รีดน้ำมันเพิ่นออกให้ทั่วกันค่ะ ค่ะ พี่น้องคะ หมูเฮาก็เริ่มแตกมันแล้วค่ะ ทีนี้ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ใส่กระเทียมลงไปคั่วนำนะคะ คั่วหรือผัดไปกับหมูเลยนะคะ ทำให้ต้มจับฉ่ายของเฮามีกลิ่นหอมค่ะพี่น้องคะ ถ้าเฮาต้มเลย ต้มจับฉ่ายของเฮาจะบ่มีกลิ่นหอมชวนรับประทานค่ะ เฮาต้องใส่กระเทียมลงไปผัดจักหน่อยนะคะพี่น้อง ค่ะ พอเฮาผัดคั่วไปได้ที่แล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ หม้อเฮาก็ต้มน้ำไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เฮาจะเอากระดูกเล้งเนาะค่ะ กระดูกเล้งใส่ลงไปค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ น้ำเพิ่นกำลังจะเป็นฟองๆ เนาะค่ะ บ่ให้เพิ่นเดือดมากค่ะ เพื่อจะดึงน้ำซุปของกระดูก ความหวานของซุปกระดูกออกมาค่ะพี่น้อง ค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงของเฮาลงไปค่ะ อันนี้เป็นผงซุปกับผงปรุงรสหมูค่ะ แล้วก็ใส่ผงนัวลงไปนิดหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่มความกลมกล่อมเนาะค่ะ นี่ค่ะ เฮาก็จะต้มไปแบบนี้ค่ะพี่น้อง ต้มเพื่อจะให้เพิ่นดึงน้ำซุปออกมาเนาะค่ะ ให้เป็นซุปกระดูกหอมๆค่ะพี่น้องคะ ทีนี้เราจะใส่หมูลงไปเลยค่ะ หมูที่เราผัดเมื่อกี้นี้เนาะค่ะ ใส่ลงไปในหม้อน้ำซุปนำกันเลยค่ะ ค่ะ ทีนี้เราจะรอให้น้ำซุปเพิ่นเดือดเนาะค่ะ ระหว่างที่เรารอน้ำซุปเราเดือด เดี๋ยวเราจะไปผัดผักกันค่ะ ค่ะ เราไปผัดผักกันเลยค่ะ ทีนี้เราจะนำผักลงผัดในกระทะที่เราผัดหมูเมื่อกี้นี้เนาะค่ะ นำผักใส่ลงไป ในส่วนที่เราผัดผักเราก็จะใส่ซอสฝาเขียวลงไปค่ะ
ให้เพิ่นหอมค่ะอันนี้ใส่ซอสหอยนะคะ
ซอสหอยค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ คนจนผักเพิ่นยุบทั่วกันค่ะ นี่ค่ะ ตอนผัดผัก ผักของเราก็จะหอมค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ผักของเราก็เริ่มยุบทั่วกันแล้วเนาะค่ะ เราจะนำผักกะหล่ำค่ะ ผักกะหล่ำใส่ลงไปค่ะ เราก็จะผัดพอเพิ่นยุบนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ผักกะหล่ำ เราก็บ่ได้ผัดให้เพิ่นสุกหลายเนาะค่ะ แล้วก็ก้านตั้งโอค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่ก้านตั้งโอลงไปผัดนำนี่จะทำให้ต้มจับฉ่ายของเราหอมค่ะพี่น้อง ได้หอมได้กลิ่นตั้งโอนะคะ ผักตั้งโอ บางคนก็เอิ้นผักตั้งโอ บางคนก็เอิ้นผักขึ้นฉ่ายเนาะค่ะ แต่ภาคอื่นก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะ ว่าเพิ่นเอิ้นแบบไหนค่ะ นี่ค่ะ เราก็ผัดให้เพิ่นทั่วกันค่ะ ยุบทั่วกันดีแล้ว เดี๋ยวจักหน่อยเราจะนำไปเทลงหม้อค่ะพี่น้องค่ะ พอผัดได้ทั่วกันดีแล้วเนาะค่ะ เราจะนำไปเทลงหม้อน้ำซุปของเราเลยค่ะ ค่ะ หม้อน้ำซุป พอหม้อน้ำซุปของเราเดือดแบบนี้แล้ว เพิ่นจะมีฟองค่ะพี่น้องค่ะ เราก็จะตักเอาฟองทางหน้าเพิ่นออกก่อน เพื่อจะให้น้ำซุปของเราสีสวยค่ะพี่น้อง เราจะค่อยๆตักฟองเพิ่นออกแบบนี้ล่ะค่ะ ค่อยๆตักไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ ซุปของเราก็จะสีทองสวยค่ะ เราก็ตักฟองออกใกล้เสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ใกล้หมดแล้วเนาะค่ะ พอเราตักฟองออกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาหัวไชเท้าค่ะ หัวไชเท้าที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้เนาะค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่หัวไชเท้าลงไปเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ที่จะทำให้ซุปของเราหวานค่ะพี่น้องค่ะ ทีนี้จะตามด้วยผักที่เราผัดค่ะพี่น้อง ผักที่เราผัดไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ส่วนการตุ๋นเนาะค่ะ เราก็จะตุ๋นไฟกลางค่อนข้างอ่อนค่ะ ตุ๋นไปเรื่อยๆ เพื่อจะให้เพิ่นดึงความหวานจากผักจากซุปกระดูกหมูเนาะค่ะ ค่ะ ใส่ผักที่เราผัดลงไปค่ะ เมื่อกี้นี้น้ำเพิ่นจะเป็นน้ำซอส น้ำซอสฝาเขียวกับซอสหอยนะคะ ทีนี้เราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ เราก็จะคนเอาผักที่เปื่อยยากค่ะ ไว้ข้างใต้ค่ะ เราก็จะกดๆให้เพิ่นโดนน้ำทั่วกันนะคะ นี่ค่ะ เฮาก็บ่ปิดฝาเนาะค่ะ เฮาก็จะตุ๋นไฟกลางค่อนข้างอ่อนค่ะ แต่บ่อ่อนมากค่ะ กลางๆ ไปเลยก็ได้ค่ะ เฮาจะตุ๋นไปเรื่อยๆ บ่ปิดฝาเนาะค่ะ นี่ค่ะ พอตุ๋นไปสักพัก ผักเพิ่นจะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะพี่น้องคะ ผักก็จะบ่เหลืองมากเนาะค่ะ นี่ค่ะ ทีนี้มาเบิ่งน้ำซุปกันค่ะ เฮาก็จะกดๆ เพิ่นนิดหน่อยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ส่วนที่เปื่อยยากจะเป็นหัวไชเท้ากับกะหล่ำค่ะ เฮาเฮ็ดชิ้นใหญ่ เฮาก็จะเอาเพิ่นไว้ข้างล่างค่ะ นี่ค่ะ กดๆ เพิ่นให้โดนน้ำทั่วกันเนาะค่ะ นี่ค่ะ น้ำซุปของเฮาก็จะเป็นสีเหลืองทองแบบนี้ค่ะ น้ำซุปสีสวยมากเลยค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เฮาก็จะต้มแบบนี้ไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วค่ะ กลิ่นหอมของซุปกระดูกนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัดมาที่ม้วนเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วเนาะค่ะ ผักเพิ่นเริ่มเปื่อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ คนเบิ่งค่ะ บ่คนหลายนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวผักของเฮาจะเละค่ะ นี่จะอันหัวไชเท้ากับกะหล่ำให้เบิ่งค่ะว่าเพิ่นเปื่อยได้ที่แล้วเนาะค่ะ พวกหัวไชเท้าเพิ่นเปื่อยแล้วเพิ่นก็จะใสๆ แบบนี้ค่ะ ใสบ่ค่ะพี่น้องคะ นี่นะ อันนี้คือความหวานของซุปกระดูกของผัก เขาออกมาผสมผสานกันแล้วค่ะ คือหอม กลิ่นนี่หอมมากเลยค่ะพี่น้องคะ
ค่ะ พี่น้องท่านไหนชอบต้มจับฉ่ายสูตรนี้ ก็ลองเอาไปทำเบิ่งเด้อค่ะ กลิ่นหอมหอม หอมมากเลยค่ะพี่น้องคะ พี่น้องลองเอาไปทำเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องคนไหนลองทำเบิ่งแล้ว ก็คอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อค่ะ ว่าแซ่บอีหลีบ่ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ใส่ใบขึ้นฉ่ายหรือตั้งโอนั่นเองค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ทีนี้เฮาก็จะคนค่ะพี่น้องคะ พอใส่ใบเพิ่นลงไปแล้ว เฮาก็จะให้ผักเพิ่นยุบค่ะ ให้ผักเพิ่นยุบทั่วกัน นี่ค่ะ ขั้นตอนนี้หอมมากเลยค่ะพี่น้องคะ หอมตั้งโอมากเลยค่ะ หอมใบตั้งโอผสมกับน้ำซุปนี่ค่ะ เข้ากันมากเลยค่ะ
ต้มจับฉ่ายก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องคะ ค่ะ ต้มจับฉ่ายของเฮาก็พาทำทุกขั้นตอนก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปแนวทางเมนูต่อๆ ไปนำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ